พุ่น คนแลนสวดสวดไปพี่น้อง มันขึ้นอยู่หม่องไหนแล้วหั่นนี่เห็นแต่คนแลนไปพุ่นแต่ว่าเห็นเขาแลนมาทางพุ่น
บ่เห็น
บังสองขึ้นแล้วพี่น้อง บังที่สองขึ้นแล้วตัว ตั้งแต่เห็นอยู่ มันขึ้นทางไหน
แป๊บซี่
แน่มึงยังบ่เห็น เห็นบ่เป็นลูกลอยขึ้นแวบเลยวะ
2 ทุ่ม 10 2 ทุ่ม 14
หอดมือหอดเวลา สวัสดีครับ น้องต้นเขยลาวคนอุบลครับวันนี้
มาเอาเด้อ
พาพี่พาน้องไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคครับวันนี้ ออกพรรษาครับนี่ ไปกับเซียนเกิดเซียนเต๋อก็ครับ พ่อหรือเปล่า
พอแล้ว
ไปพ้อกันอยู่หม่องพุ่นนะครับ บ้านตามุยนะพี่น้อง นี่นะ ถ้าต่อจากบ้านครับ 5 โมง 5 โมงครึ่ง
เมื่อย
ไอ้ว่าทุ่มหนึ่งรอเลย
โอ้โห
ใกล้สิฮอดแล้วครับ <laughs> มืดตื้อ
โคตรไกล ไกลแท้วะ
ใกล้สิฮอดแล้วครับพี่น้อง เหลืออีกประมาณ 4 กิโลครับ ก็สิฮอดไอ้บ้านตามุยจุดหมายเฮาแล้วครับ ที่ว่าเฮาจะไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคครับ เซียนเกิดแล้วกัน <laughs> เซียนเต๋อก็งมโทรศัพท์เบิ่งแผนที่อยู่พี่น้องนี่
เบิ่ง GPS
แผนกตอนนี้
แผนกนำทาง
นำทางนะครับเนี่ย
พอได้บัก
ฮะ
นี่เรากลางได้ไหม นี่
ครับ นี่ครับ อาวุธเนาะครับ อาวุธครับ เดี๋ยวต้องไปพ้อกันอยู่พุ่นนะพี่น้อง ใกล้จะฮอดละ มาฮอดนะครับ บริการ ครับ มานำทางเลยพี่น้อง คือกัน เดี๋ยว
กันก่อนใช้ได้
เบิ่งกันเลยครับมันมืดนะครับนี่ <laughs> เอามาหอดแล้วครับพี่น้อง
แม่จะเร็วๆห้องน้ำอยู่
เออ
แปดด้วย
หาหมองจอดรถครับ เดี๋ยวหาหมองจอดรถครับบัดนี้
กดแปดได้ไง
จอดเดี๋ยวถอยหลังไหนบ้างครับนี่เขาซอยนี่ ถอยหลังมาครับถอยหลังมา เดินหน้ามาครับผมครับ
เออเดินถอยหลังกัน เออ โอ้ยครับมาหอดแล้ว โอ้นี่ครับ
โอ้ยเนี่ยของไฟเรียบร้อย
หอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับจอดรถกับถึงมืดแน่นะครับ
ไม่เป็นวัดหรอ เนี่ยแม่แบตหมดเรียบร้อย เขาเป็นไกล เขาเป็นไกล
ไปแค่โพมเขา
อันนี้ล่ะ เยี่ยมไป
โอ้มาเข้าห้องน้ำก่อนแล้วพี่น้องนี่ อู้เรียนแบบเร็ว เดี๋ยว ห้องน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ ห้องน้ำมาที่ไหน เอามา เสียบเตือนกันอย่างครับเบิ่งอันอยู่เนี่ยแผนที่อยู่
บ่คือออกอยู่ว่าเคยมันเคยเดี่ยวไงก็ถ้าพาไปตรงๆมองสามแยกนอนสิไปที่โน่นมา
แม่น
ไม่ใช่แต่งเดี่ยวนี้เดี่ยวนี้ประจำแต่ยุด
ลูกแต่งมาใส่ละ เอาลงไปหมองเก้าหั่นแหละ
แม่ว่าแม่ว่าสิโกรธไปนั่งบ่บ่เด้อ
บ่
ไปเด้อก็ได้ว่าก็สิโกรธไปกูบ่ไปเด้อขาดก็ได้ว่า
มาหอดแล้วเด้อพี่น้องคนตะมุยโอ้พี่พอยแต่ง
ตะมุย
บ้านตาหมุย
ขึ้นแล้วบ่พ่อ ขึ้นแล้วบ่
ยังอ่ะ ปีเด็กยังคักกับปีเด็ก ประมาณ3-4 ทุ่มหมดแล้ว
โอ้3-4 ทุ่มได้แล้ววะ
มาที่เทื่อละที่จังมันไกลเขาเรื่อยเนาะ
หึ
ที่จังมันไกล รถเฮาแดนบ่ไหวบ่
แม่นแหละ
นี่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  ทางลงสั่นเลยว่าทาง ทางก็สั่นเลย
แม่น
มาเฮาก็ลงมานี่เด้ เฮาสิลงมานี่เด้
ลงมานี่ก็อ้อมออกไปพุ่นวะ หรืออ้อมไปพุ่นอ่ะ
ออกไป
อืม นี่อ้อมไปนี่บ่
เออออกมานี่ เอ้าไปแม่มันอยู่ไส
เอ้าคือจังย่างมาทาง โอ้ไป นี่ที่ทางลงพี่น้อง
นี่แล้วเมื่อเฮาก็ออกมื้อนี้
เออนี่ดิพอดี ตอนมองที่แดงกันทางออกเนาะ
เออทางออก
ทางไปแม่นอยู่
ใช่ล่ะ นี่ลงไปนี่อยู่บ่
แม่นรอกนี่แหะเฮือนเขาลงไปนี่แหละ เนี่ย นี่ ทางกำเพชร ระวังเด้อระวัง เกือบแล้วมันนี่ ผาเบรกยังบ่มีอยู่
แต่แม่มันไออยู่ก็
ไปไปไปลงไปนี่นะเฮา
บ้านจังได๋คือมีแต่โน่นมีแต่ขอด
ย่านแม่นฝนเสาอยู่ ก็ตกหันบ่จากลุงแต่ นี่มันเปียกอยู่
แม่บ้านบ่มีเพียง
อ่ะเดี๋ยวไปหอดไก่หอดกันละพี่น้อง มาหอดงานเขาแล้วครับนี่ โอ้ ปลาลูกโป่ง ครับคือบรรยากาศในงานครับวันนี้ โอ้ฝนตกแล้วไหมโอ้คือจืดนี่คือ จืดนี่ ฝนเอาตกแล้วแม่
แต่ว่าเจอมัน
โอ้ปลาหมึกเอาอยู่บ่ ปลาหมึกลูกชิ้นครับ
ถ้ามันแห้งมากมันจะเหนียว
เอาที่ไหนเอาอยู่
จะคือมาซื้อจะกินแล้วจะต้องซื้อได้
โอ้ โอ้ย คือมือเป็นอ้อวะ หาแนวกินแต่หาแนวกินเอาจะลงไป ครับเบิ่งแนวกินครับเพื่อกินเนาะปลาหมึก ลูกชิ้นบ่ ฮะ ปลาหมึก ปลาหมึกกับพุ่นแล้วไปเตี้ย
ขายนี่ป่ะ ข่อย มันขายนี่นะมันยางเนี่ย
มันสิ ลูกชิ้นก็มีเลย ไป
ไปบ่ได้เด้อ
นี่เพิ่นยังมาอยู่นั่นนี่ โอ้ย <laughs>
เดินเข้ามาก็อยาก
นี่คือ
ก็ซื้อนี่ไปน่ะบ่พอ
เอาติล่ะนี่บ่ เอาฮอทดอก บ่กินดอกอย่างอื่นเออ มาจักบาทครับ
ไม้ละ5กับไม้ละ10ค่ะ
เออนะ
25
ไม้ละ10เลยนะ
65ค่ะ เอาแบบเย็นค่ะอยู่ในอันตู้ค่ะ
อันนั้นมันไม้ละ10บ่
20 30 40
อันไหนไม้ละ10แม่
ลูกนี้อันนี้
อันนี้บ่
มี4ค่ะ
อืมฮอทดอกดิ
อันนี้เท่าไหร่คะนี่10บ่
10 บาทค่ะตัวนี้ นี่ก็10 บาทค่ะ
อันนี้
ฮอทดอก5บ่
ฮอทดอกหากุ้งหาค่ะ
อันนี้
เอาฮอทดอกอ่ะ
อันนี้สองค่ะครับอันนี้สอง
นี่บ่
อุดหนุนลูกชิ้นก่อน
เออเออเออนี่บ่ค่ะ
แม่น
ลุงแต่งมาสื่อนี่มั้ง
แม่น
แซ่บอยู่เด้
เออเสียบอยู่เลย
เล็กหน่อยกินผลไม้ผลไม้
มีอีกสองใหม่แม่นี่
สองไม้เดี๋ยวจะใส่ให้อีกถุงนึงมันถุงมัน
เออ
กินนะเด้ กินกับลุงมาหันไม้หนึ่งร้านกับผลไม้ผลไม้เฮียงกัน
โอ้ยมันสิพ่อ
เออกับว่าพ่อละ
เอาไว้
สิไปจนอิ่ม
เพิ่นไหลเรือไฟเพิ่นแห้งซะพอเพิ่นปิดไฟ
ฮะ
ตัวเสือแดงๆ
เฮามาปีกายเฮายังเห็นเรือไฟ
ไหลกับเก่าล่ำหมดตัวเรือไฟแม่นบ่แม่
อันนี้ราดหน้ามันบ่เนี่ย
หลาดได้เนาะ
ไม่แย่
เอาหลาดได้จ้ะ
เอาแบ่งถุงให้มันเสมอแน่มันจังเป็นตะกินเวลาเฮากิน
เพิ่นมีจักลำเรือไฟเก่าบ่
แม่นแม่นแม่นค่ะ แม่น
เพราะว่าแม่บ่อันนั้น
เพราะว่าตัวนั้นมันหาล่ามบัดก็
อืม
แม่หาอย่างเงินอย่างเดียว
มาเฮ็ดเพิ่มอีก บอกตรงๆ แม่หาแต่เงินอย่างเดียว แม่บ่ได้สนว่าเรือไฟหรือบั้งไฟพญานาค แม่ได้เงินแม่เอาอย่างเดียว
อู้ ไปลุ่ม คนแล่นสวดๆ ไปพี่น้อง มันขึ้นอยู่หม่องไหนแล้วหั่นนี่ เห็นแต่คนแล่นไปพุ้น แต่ว่าเห็นเขาแล่นไปทางพุ้น
ไปเอาเงินกันนี่
เออ สร้างมัน โอ้ย เขาเฮกันหั่นนี่ พุ้นละ ทั้งแถวพุ้นละ เบิ่งบรรยากาศหม่องท่าน้ำครับ หม่องนั้น นี่ หม่องไฟพญานาคขึ้นแถวนี้ พอฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งลาวครับพี่น้อง
บ่เห็นเลย
บั้งสองขึ้นแล้วพี่น้อง บั้งที่สองขึ้นแล้ว แต่ว่าบ่เห็นอันขึ้นเลยแหละ ต้องเล่นขึ้นบ่สูง เล็ก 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 สิบ่ซื้อน้ำไปนำ สิหิวน้ำเนี่ย
เอา คือเอา ทีละอย่างอยู่เนาะ
เนี่ย ส่วนเล็กก็ไปซื้อน้ำนะครับ แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ครับ <laughs> ได้ยินเขาว่าขึ้นก็แล่นเนี่ย
สีไม้ เอาไปสีไม้
ไปหลังอีก มาหันเขาเจ้าก็แล่นไปแล้วพี่น้องนั่นนี่ โอ้ สื่อของมาแล้วเอาเหลือได้เกลือ ไปพี่น้องไปหลุนน้องกัน ถ้ายังเห็นลุงแต่งว่ายังสื่อยังไง ซื้อน้ำซื้อน้ำ <laughs> อันนี้นะนี่
แม่ก็กินแม่
ไปไปหามึงนั่งหามึงนั่ง เบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งหมองทาลงเบิ่งมีหมองนั่งบ่ แต่ง
2:14ลูก
มาลงมาข้างล่างแล้วพี่น้อง นี่หมองเขานั่งครับ เป็นทาเป็นทาพี่น้อง โอ้ เป็นฟังลาวครับผม
คือบ่กินปลาหมึกอะจอย
เอาแกกินดิกินไหมล่ะถ้ามันกินนี่
ใส่เลย เห็นอยู่ได้ว่าครับ
ตั้งแต่เห็นอยู่อะมันขึ้นทางไหน
เป๊ปซี่
เป็นสูงกว่า
มึงแน่มึงยังมีผู้เห็น
แดงจริง
เห็นปะเป็นลูกลอยขึ้นเม็บเลยวะ แดงออกชมพูนะจะเป็นแดงๆชมพู
ถ้าว่าเราแบบผู้เอาสองสีแดง
บ่
แดง
ๆ2:10กับ2:14
หอดมือหอดเวลา
จานแล้วถ่ายรูปไปเวลา
เอาแม่ เด็ก
กินเขาอยู่บ่ครับเอาเขาอยู่บ่ ว่า
ห้ามกิน
ปลาหมึกคือบ่กินอะจอยว่าอยากกินปลาหมึกอะ
ก็บ่ดีกิน
แม่ถามคือจังเลยกินปลาหมึก
มีแต่ตัว
บังไฟปลาลาหนา
พุ่นน่ะเบิ่งพุ่นน่ะหาเบิ่งรถ
โอ้ยเห็น ดีละแท้
บังไฟนาคี ร้านเราไม่มี เออ
มืดเป็นมืดพี่น้อง เอาเบิ่งเบิ่งสิขึ้นมอง พากันเมื่อแล้วพี่น้อง <laughs> พากันเมื่อนะครับ เห็นสองบังพากันเมื่อเลย เห็นไปหารถบนบาท เตรียมเตยกับหิวนอนนะ
เจ็บขา เจ็บขาเลยเนี่ย
ฮะ
ขา
โอ้
ยังมียังมาอะไร
บอกว่าอย่างยัง
เอา ยายจอยเย็นอยู่บ่ บ่มันไป โรงเรียนไปคุณ
มัวดีข้างรถทุนเนี่ย พี่
เห็นอยู่บ่จังเหรอ
<laughs> เห็นอยู่บังหนึ่ง <laughs> น้ำมันถ่วมมาหอดพี่เบื่อย
เคยท่วมปีหนึ่งพศ
ท่วม
2520 ท่วมหอดเครื่องเฮือนหลังนี้
ท่วม ป้าดบ้านเจ้านี่ก็สิว่าราคาพุ่นบ่
กะขนของ
21หรือ20
พศ20บ่
ช่วงนั้น
พ.ศ. 21ได้ละเมืองอุบลท่วม
นั่นแหละ
เออ
ช่วงปีนั่นแหละ
โอ้
หนูเป็นไทบ้านนี้
โอ้หลังจากนั้นมาก็บ่ท่วมคักปานใด
หนูมาอยู่นี่10 กว่าปีแล้ว
ครับผม
มันก็ว่ามันอยู่เนินอยู่นะ
อืม มันก็สิเป็นท่าลงไปนั่นล่ะความหมายเนาะ
อ้วนระวังรถนะอ้วน
ว่าฉันตัวหัวถึงจะสิเหลือเหรอ แสดงว่ามันขึ้นคักแล้ว
เบรกบ่อยู่
ออกเมื่อแล้วครับ <laughs> ไปหารถบาด
คือไหลล่ะ คือว่าสิเลี้ยวนี่บ่
ว่าสิมาเลี้ยวนี้
ไปย่างๆเออ
โอ้ แห้งขึ้นค่อยแห้ง บ่ไหวเลยขึ้นค่อยแล้วเฮ็ดให้รถไหลนี่
เราก็สิไปบุญมอง แต่ว่าเรา คอยกลับมา
โอ้สูงคักเนาะโอ้ย ใครอยู่แถวนี้ต้องสิ้นถน้นคัก
โอ
โอ้วันนี้เฮายางหลับไป
ที่จริงเขา เครื่องแต่งเอารถมาทางไง
แม่น
<laughs> จอดแถวนี้ก็ได้ตัว
แต่ว่าเวลาขึ้นมามันสิยาก
ฮะ บ่มันจอดที่ลุ่มนี่ก็ได้ เอาย่างลงไปนำทาง
อืม
มันบ่จืดเนาะ
ของน้ำวัดได้เห็นบ่
ย่างผ่านมานี่จืด
ของน้ำวัด
เข้าห้องน้ำก่อน อ๋อคือว่าฮะ
นี่ นี่ครับกำลังจะเดินทางกลับแล้วครับพี่น้อง เฮากะ ถ่ายบ่ทันครับแต่ว่าเห็นขึ้นอยู่สองลูกครับ ตอนบั้งไฟพญานาคขึ้นนั้น กำลังซื้อลูกชิ้นกับปลาหมึกอยู่พี่น้อง เขาเจ้าเลยเฮ้ก็เลยเรียนไปเบิ่ง เห็นขึ้นอยู่สองลูกครับอีก
ขนาดแนมไปเบิ่งเลยยังบ่เห็น ไอ้แบบแล้วเข้าไปเบิ่งว่ะ แล้วก็แนมเบิ่งคือกัน บ่เห็น
เอาไว้ปีหน้าครับจังสิมาเบิ่งใหม่
ปีนี้พอแล้ว
ปีนี้ก็มันดึกแล้วครับกว่าจะฮอดบัง มันเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงเลยพี่น้องว่า บ้าน หนุ่มต้นก็อยู่อำเภอเมืองครับตัวนี้ อยู่อำเภอโขงเจียมครับติดลาวครับพี่น้อง ติดตั้งกันตัวเนี้ยบ้านนั้น เสาเหล็กนะพี่น้องติดบ้านเสาเหล็ก เออขึ้นบ่ได้บ้านนี้ รถขึ้นบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> เออเหงื่อออกเหงื่อแตก รถก็สิขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้าโอ้ย รถลุงแตง รถเขาเรียกนะ
มันใจแห้งได้ดอก ว่านั่งหนาบ่
เดินทางกลับแล้วครับ โอ้ยกูว่ามันตีนกับพวกตีนเนี่ยดีมากไปล้างตีนนำกัน
เหงื่อแตกบ่น่ะ หรือว่าล้างหน้า
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกโอ้ยอยากเลย
เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอาไว้
ทางเก่าได้อยู่บ่
เจอกัน ที่หน้าครับ
ออกทางเก่าได้อยู่บ่
จังหวะเด้อมันนี่เด้ไปเอาเพิ่นเด้อนี่
บ่อยากลงข่อย
เก่าก็ได้
ต้องลงข่อย
ออกทางเก่าหั่นแหละ
เป็นอะไรกันหนาวเลยจังหน่อย
เจอกันคลิปหน้าปีหน้าพุ่นนะพี่น้องมันตะมุย คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ เขากล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
หนาวยังมากก็มาเลย บ่มา
<laughs>